สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อเที่ยงจ้า ฟืนเจอไฟ ไฟเจอฟืนก็ลุกเป็นไฟก็ลุกเป็นร้อนอย่างนี้แหละค่ะนะคะ ร้อนชิบเป๋งร้อนชิบหาย
สวัสดีครับ
ฟืนเจอไฟ ไฟเจอฟืนก็อย่างนี้แหละ ร้อนอย่างกับเตาอบอ่ะ
ไม่แนะนำเลยว่ามีอะไรบ้าง
นั่งนั่งนั่งกินเลย
เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว เหมือนเดิม ถ่ายมาม่าลงเสร็จมาม่าต้องลบทิ้ง
เอาน้ำจิ้มมาทางนี้ ค่ะ
เฟรนช์ฟราย
อ้วนน้อยชอบเฟรนช์ฟรายครับ อ้วนน้อยชอบเฟรนช์ฟรายมากเลยครับ